อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้อัปเดตอาการบาดเจ็บของเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวเก่ง หลังจากโดนเปลี่ยนตัวออกจากเกมที่ทีมบุกไปชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจมส์แมดดิสันพังประตูให้ทีมขึ้นนำ 1-0 ในเกมนี้ ซึ่งเป็นประตูที่ 11 ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้รวมทุกรายการ ช่วยทีมคว้า 3 แต้ม ปัจจุบันทีมรั้งอันดับ 3 ของตารางมีแต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ประตูได้เสียเป็นรอง ในเกมที่วิลล่าพาร์คแมดดิสันโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 64 เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งทางร็อดเจอร์พูดถึงเรื่องนี้ว่าไม่ได้รุนแรงอะไร แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง มันเป็นอาการเจ็บที่สะโพกที่ติดตัวมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว เขารู้สึกในจังหวะที่กำลังเตะมุม ดังนั้นเราจะดูว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้ ร็อดเจอร์กล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร สำหรับเลสเตอร์จะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกพบกับสลาเวียปรากวันพฤหัส ส่วนในเกมลีกสัปดาห์หน้าจะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล ยูริเตเลมองมิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับเป็นงานยากในการบุกไปควัก 3 แต้มออกจากถิ่นวิลล่าพาร์ค อย่างไรก็ตามตีเลมองให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมที่รักษาสกอร์นำเอาไว้ได้ แม้จะต้องเจอกับความกดดันตลอดครึ่งเวลาหลัง เลสเตอร์ได้ประตูออกนำไปก่อนอย่างรวดเร็วจากเจมส์แมดดิสันและฮาร์เวย์บาร์นแต่ในช่วงต้นครึ่งหลังเบอร์ทานตาโอเล่ก็มายิงตีตื้นให้กับเจ้าบ้าน และทำให้งานของทัพจิ้งจอกสยามยากขึ้นก่อนจะตึงสกอร์ 2-1 เอาไว้ได้และคว้า 3 แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ ครึ่งแรกเราเล่นได้ดีมากพอเข้าสู่ครึ่งหลังพวกเขายิงประตูตีตื้นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วทำให้พวกเราต้องเล่นเกมรับกันให้เหนียวแน่นขึ้นและรักษาสกอร์ไว้จนกระทั่งจบเกม เราแสดงให้เห็นถึงความนิ่งสภาพจิตใจที่ต้องแข็งแกร่งเมื่อต้องเล่นภายใต้ความกดดัน เราได้ 2 ประตูนำไปก่อนอย่างรวดเร็วจากนั้นเราก็พยายามที่จะครองบอลและคุมเกมเอาไว้อาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าทำให้ในครึ่งหลังเราไม่สามารถครองบอลได้อย่างที่เราเคยทำการบุกมาชนะที่วิลล่าพาร์คเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วมันเป็นงานยากเสมอพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเกมนี้เป็นชัยชนะที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าเรายังคงเป็นทีมในระดับท็อปของลีก ยูริเตลมองกล่าวทิ้งท้าย เบรนแดน ร็อดเจอร์พอใจกับผลงานลูกทีมหลังบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เลสเตอร์ได้ประตูออกนำไปก่อน 2-0 จากเจมส์เมดิสันและฮาเวียร์บาร์น ก่อนที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจะทวงคืนได้ในช่วงต้นครึ่งหลังจากเบอร์ทรานตาโอเล่ เลสเตอร์บุกไปชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 2-1 ขยับจากอันดับ 3 ขึ้นไปรั้งอันดับ 2 ของตารางหลังจบเกม ก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะแซงกลับไปอยู่ที่ 2 ตามเดิม หลังเปิดเกมชนะนิวคาสเซิลในคู่ดึก มันเป็นชัยชนะที่สวยงามสำหรับพวกเรา เกมในครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดีมาก ทั้งการเคลื่อนที่ สปีดบอลและการเพรสซิ่งคู่แข่ง ก็ถือว่าเราทำได้ยอดเยี่ยม เราเล่นกันได้อย่างดุดันในครึ่งแรก แต่เราก็มาเสียประตูแบบไม่น่าเสีย ในช่วงต้นครึ่งหลังทำให้โมเมนตัมของเกมมันสลับไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในช่วง 15-20 นาที อย่างไรก็ตามเรากลับมาอยู่ในเกมได้อีกครั้ง หลังมีโอกาสทำประตูอีก1หรือ2ครั้ง จากโอกาสของเจมี่วาร์ดี้ แต่ก็ต้องชมผู้รักษาประตูของพวกเขาที่เซฟได้อย่างเหลือเชื่อ ทุกครั้งที่ดีดี้กลับมาจากเกมฝั่งยุโรปอาจจะเจอกับเกมฟุตบอลที่ยากลำบาก เราต้องเล่นเกมรับให้เหนียวแน่น และแน่นอนลูกทีมของผมเองก็ทำผลงานได้อย่างไม่มีที่ติ ร็อดเจอร์กล่าวทิ้งท้าย ตัดเกรดนักเตะเลสเตอร์ แมดดิสันควงฮาวิบานซัดประตูทีมบุกเฉือนวิลล่า 2-1 เจมส์แมดดิสันกับฮาวิบานช่วยกันยิงคนละลูก ช่วยให้เลสเตอร์บุกชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ทำให้เลสเตอร์ เฮ 2 เกมติดแซงขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูง แคสเปอร์ ชไมเคิล 7 คะแนน แทบไม่ต้องทำงานอะไรยากเลย หลังเจ้าถิ่นยิงตรงกรอบไปเพียง 2 ครั้ง ซึ่งเจ้าตัวเซฟไป 1 ครั้งกับเสีย 1 ประตู ริคาโด เปเรรา 7 คะแนน แต่จังหวะเคลื่อนบอลทำเกมรุกทางฝั่งขวาหลายครั้ง มีจังหวะเปิดบอลสวยๆให้กับทีม แถมยังสามารถต่อบอลสั้น และยังพาบอลไปเปิดได้อีกด้วย 7 คะแนน จอห์นนี่ อีแวน 7.5 คะแนน มีจังหวะช่วยสกัดในแนวรับได้ดี ตามประกบกับ2กองหน้าเจ้าถิ่น จนหาจังหวะจบสกอร์ได้น้อยครั้ง แถมยังสามารถช่วยซ้อนจนปิดพื้นที่อันตรายได้เกือบหมด 7.5 คะแนน ซากราโซยุนซู คุมแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม ตามติดกองหน้าเจ้าถิ่น แถมยังสกัดบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายหลายครั้ง รวมทั้งสกัดบอลในเขตโทษได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วยังเอาชนะลูกกลางอากาศได้หมดด้วย 8 คะแนน ลุคโทมัส มีจังหวะช่วยดักบอลก่อนเข้าพื้นที่อันตราย แต่โดยรวมวันนี้เจ้าตัวโดนเจาะให้เห็นก็พอ แต่ยังสามารถขยับขึ้นมาต่อบอลสวยๆให้กับทีมได้ 7 คะแนน ยูริเตเลมอง 7.5 คะแนน ช่วยขยันไล่แย่งบอลในแดนกลางได้ดี แถมยังขยับขึ้นมาออกบอลให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม และยังมีส่วนสำคัญในการวางบอลให้ทีมได้ประตูแรก แต่เหมือนว่าเจ้าตัวจะยังไม่ฟิตเต็มที่ เลยโดนเปลี่ยนตัวในช่วงที่ทีมกำลังต้องการอุดเกมรับ 7.5 คะแนน วิลเฟรด เอดิดี ช่วยวิ่งไล่แย่งตัดเกมในแดนกลาง วิ่งไล่แทบจะตลอดทั้งเกมก่อนช่วยออกบอลให้ทีมเล่นง่ายมากขึ้นแถมยังสามารถเบรกเกมสวนกลับของฝั่งเจ้าถิ่นได้ดี 7 คะแนน ทิโมธี คาสตานเย่ มีจังหวะลงมาช่วยซ้อนเกมรับให้ทีมได้ดีแต่เจ้าตัวแทบไม่มีบทบาทอะไรโดดเด่นแต่ก็ยังพอตัดบอลได้แถมยังสามารถออกบอลให้ทีมเล่นเกมง่ายขึ้น 6.5 คะแนน เจมส์ แมดดิสัน 8 คะแนน หัวใจหลักในการทำเกมรุกของทีมในวันนี้มีจังหวะจ่ายบอลให้เพื่อนสวยๆหลายครั้งแถมยังยิงประตูสุดสวยช่วยให้ทีมออกนำจนทีมเล่นได้ง่ายขึ้นก่อนเก็บชัยชนะได้แบบไม่ยากเย็นนัก ฮาเวบาน ใช้ความเร็วในการเลี้ยงบอลทำเกมได้ดีแถมยังขยันตามเก็บบอลจนสามารถจ่ายเพื่อนทำประตูได้ก่อนจะตามซ้ำจังหวะยิงของเพื่อนเป็นประตูให้ทีมนำห่างก่อนชนะไปได้ 9 คะแนน เจมี่ วาร์ดี้ มีจังหวะลุ้นทำประตูหลายครั้งแต่เจ้าตัวยิงไม่ผ่านมือโกเจ้าถิ่นโดนเซฟหลายครั้งเช่นกัน แต่วันนี้ยังพอมีส่วนในการต่อบอลเชื่อมเกมรุกรวมถึงเลี้ยงบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 7 คะแนน ตัวสำรอง นัมปลิตเมนดี้ ช่วยไล่บอลในแดนกลางหลายๆจังหวะก่อนออกบอลให้ทีมขึ้นเกมสวนกลับแต่ไม่มีอะไรโดดเด่น 6 คะแนน ดานิเอล อามาตี มีเวลาในสนามน้อยเกินไปไม่มีคะแนน ฮัมซา ชาวดรีมีเวลาในสนามน้อยเกินไปไม่มีคะแนน ดีแอตแลนติกสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่ามาตรการควบคุมการระบาดของโควิด -19 ที่รัฐบาลอังกฤษเพิ่งจะออกมาใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยระบุว่านักเตะและสตาฟโค้ชทั้ง 20 ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกรวมถึงผู้ที่กลับไปรับใช้ทีมชาติจะต้องผ่านการกักตัว 10 วันหากเดินทางกลับเข้าประเทศหลังจากออกไปแข่งขันในต่างแดน ก่อนหน้านี้ทีมฟุตบอลถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นเรื่องการกักตัว 10 วันหากมีโปรแกรมออกไปเล่นนัดเยือนนอกประเทศอังกฤษแต่รายงานระบุว่าจากมาตรการใหม่ที่ออกมาทำให้กลุ่มนี้จะต้องกลับมากักตัวเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปโดยไม่มีข้อยกเว้น นอกจากนั้นในช่วงระหว่างการกักตัวเหล่าผู้เล่นและทีมงานจะออกไปข้างนอกได้เฉพาะการฝึกซ้อมและการแข่งขันเท่านั้น อย่างไรก็ตามมาตรการดังกล่าวยังมีการผ่อนปลนให้เล็กน้อยซึ่งหากตรวจมีเชื้อโควิด -19 ออกมาเป็นลบหลังจากเดินทางกลับมาอังกฤษก็จะลดระยะเวลากักตัวเหลือเพียง 5 วัน มาตรการดังกล่าวถือว่ากระทบถึง 8 สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ยังอยู่ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ลิเวอร์พูลและแมนซิตี้รวมไปถึงเชลซีส่วนในยูโรปาลีกก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ อาร์เซนอลและเลสเตอร์ โดยเฉพาะเชลซีที่จะออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดที่สนามกลางในโรมาเนียวันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์และแมนซิตี้จะออกไปเยือนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักในวันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนในนามทีมชาติก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม I นัดที่ 2 รออยู่ในวันที่ 28 มีนาซึ่งมีคิวจะออกไปเยือนแอลเบเนีย ลิเวอร์พูลยังข่มแมนยูสถิติทีมบิ๊กซิกที่เอาชนะคู่แข่งต่อเนื่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก อันดับ 6 ท็อตแนมฮอสเปอร์ 9 นัดติดต่อกัน เรียกว่าเป็นยุคทองอีกยุคหนึ่งของสเปอร์เลยก็ว่าได้ ภายใต้การคุมทีมในฤดูกาล 2016-2017 มาริซิโอ โปเชติโนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จบฤดูกาลด้วยอันดับ 2 ซึ่งแชมป์ในปีนั้นตกเป็นของเชลซี อย่างไรก็ตามสเปอร์ยังสร้างสถิติชนะรวด 9 นัด ในช่วงท้ายซีซั่น ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรอีกด้วย อันดับ 5 แมนยูไนเต็ด 12 นัดติดต่อกัน สำหรับปีศาจแดงอาจจะต้องย้อนไปไกลพอสมควร ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาล 1999 ถึง 2000 ซึ่งในปี 1999 นั้น พวกเขาเอาชนะรวดใน 11 เกมนัดสุดท้าย